มันมีทิกจุดประกายเราอะมันทำอย่างนี้ได้ด้วยอย่างนี้ได้ด้วย
อืม อืมครับ
อ่า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อชื่อเปียกครับชื่อพี่เปียก
พี่เปียกนะครับพี่เปียกปัจจุบันประกอบธุรกิจอะไรอยู่เอ่ย
ครับผม อ่าพี่พี่ทำเกี่ยวกับรับเหมาสร้างบ้านครับเปิดบริษัทรับสร้างบ้าน
อืมครับ ครับก็มีเขาเรียกได้ว่ามีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับพี่เปียกก็คืออยู่ในวงการอยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับ
นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเนื้อหาที่ได้เรียนไปในวันนี้
วันแรกก็รู้สึก
ครับ
ก็คือว่ารู้สึกว่าไอ้สิ่งไหนที่เรายังไม่รู้อะ
ครับ
มัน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 ทิกมันมีทิกจุดประกายเราอะว่าเฮ้ย
อืมครับ
มันทำอย่างนี้ได้ด้วยอย่างนี้ได้ด้วย
อืมครับเรียกได้ว่าได้ได้ได้เปิดมุมมองในเรื่องของการที่เราจะวิเคราะห์
ใช่ใช่
ก่อนที่เราจะขึ้นโครงการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเนาะ
ใช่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 
นะครับ
คือเราคิดไม่ถึงบางทีอะ
อืมครับ
อืมเราคิดไม่ถึงว่ามันมันมันต้องทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันแค่นิดเดียวสะกิดนิดเดียวใช่ไหมครับแล้วพี่เปียกเรียนไปวันแรกเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปก็คือว่าได้ได้เนื้อหาในเรื่องของการวิเคราะห์ไปนะฮะแล้วก็ในส่วนของอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่ที่ที่สนใจคอร์สบ้างนะฮะครับผม
นิดเดียว ใช่ครับ ใช่ ก็คือว่าอ่าถ้าถ้าเราสนใจคอร์สให้เราหาเวลามาเรียนให้ไวที่สุด
ครับ
เร็วที่สุดเลยครับถ้ามีที่ไหนคือคือให้ลงทะเบียนคือให้ไปเรียนเลยเพราะว่า
ครับ ครับ
อย่าอย่า อย่าว่าเอ้ยเดือนหน้าหรือเดือนต่อไปมาเรียนเพราะว่า
ครับ
ผมผมผมเองเนี่ยผมผมเสียดายผมน่าจะเรียนแต่เดือนตั้งแต่สองเดือนที่แล้ว
อืมเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับพี่เปียก
ใช่ เพราะว่าเวลาเรามันมีค่า
อืมครับ
<laughs> ใช่เวลาเรามันมีค่าถ้าถ้าเวลาสองเดือนเนี่ยเราสามารถหาเงินได้เยอะกว่าเยอะเยอะแล้วนะถ้าเราถ้าเรารู้ตั้งแต่แรกๆอะ
อืม เหมือนได้ว่าแบบมาเรียนก่อนก็สามารถที่จะปิดความเสี่ยงก่อนแล้วก็เริ่มได้ก่อนเลยใช่ไหมครับพี่เปียกอืมครับได้ครับพี่เปียกยังไงทางสถาบันนะครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณพี่เปียกมากๆเลยนะฮะที่สละเวลามาเรียนกับทางสถาบันนะครับยังไงก็โอเคครับพี่เปียกครับขอบคุณคัรับสวัสดีครับ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ คร บขอบคุณครับยินดีครับ
ครับ